ง สี่สิบแปด น้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับ และกรรมการท่านที่สองครับ กรรมการศาสตราสุภาไสยครับ ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ และกรรมการท่านสุดท้ายครับ กรรมการจีรศิลป์ศิลารัศกุลครับ ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ มุมแดงครับแชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมครับ ฉลามชล สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินไว้ได้แบบ โอ้โห คู่ขี้มากๆเลยครับ
ครับขอเรียนเชิญครับหัวหน้าหน่วยเทคนิคเวทีราชดำเนิน คุณเฉลิมประหยัดทรัพย์ครับคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนนะครับของเราครับที่ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์ไม่ได้นะครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิม Ladies and gentlemen and still ราชดำเนิน Stadium Minimum Weight Title Red Corner ฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิม
โอ้โห วันนี้นี่ขึ้นคอเลยนะครับ ชนะไปด้วยเสียงข้างมาก สองต่อหนึ่งเสียงครับ เข็มขัดอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ต่อกรว่าที่คู่ต่อกร